ถ้าอยากจะเป็นแบบช่างซอยผมแบบมืออาชีพนะ เมื่อเข้ามาเรียนที่นี้ ด่านแรกเลยหัวใจสำคัญเนี่ย คือพื้นฐานการฝึกหัดจับกรรไกรให้ดูแบบมืออาชีพ ให้ดูแบบมือโปรนะ ปกติเราเห็นทั่วไปก็จับธรรมดาอย่างเงี้ยลูก จับธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าโปรขึ้นมาหน่อยเงี้ยดูดีกว่านะ เนี่ยดูดีกว่านะ แต่อย่าไป <laughs> ไม่เอานะลูกไม่เอาอย่าฝึกอย่างเงี้ยออกแรงเหวี่ยงไปทั้งตัวอย่างเงี้ยไม่เอา ใช้ความอ่อนไหวลูกในการ control กรรไกรเนี่ยดูดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเวลาฝึกลูก อย่าไปเกร็งแขน อย่าไปเกร็งนิ้วนะ ทำสบายๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ได้ลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้นะ พื้นฐาน
เรียนไปฟังแล้วกัน
สำคัญมาก พื้นฐานการฝึกหัดจับกรรไกรจับหวี การแบ่งผมแล้วก็การยืนตัดแต่ละมุม